สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก FIX INK Channel นะครับวันนี้มาแนะนำนะครับตัวเครื่อง DTF นะครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่า DFT ก็ได้นะครับเป็นรุ่น A3 แบบ 2 หัวพิมพ์นะครับสำหรับงานปริมาณเยอะๆนะครับก็ปริ้น A3 ก็ประมาณสัก 80 วิก็เสร็จนะครับในโหมด ความเร็วสูงนั่นเองนะครับแต่เราก็สามารถปรับความเร็วความละเอียดต่างๆได้ที่ ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับตัวโรยกาวนะครับเป็นเครื่องโรยกาวที่มากับตัวเซตของเครื่องนะครับเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัว โลเก็บนะครับตัวนี้เป็นโลเก็บนะครับ มีหน้าที่ม้วนเก็บอัตโนมัตินะครับเมื่อฟิล์มถูกอบนะครับเสร็จก็จะม้วนเก็บนะครับเราสามารถมาตัดทีหลังได้เลยนะครับก็คือไม่ต้องนั่งเฝ้าเป็นระบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็นะครับเป็นโลเก็บนะครับ ถูกเสียบไว้กับตัวเครื่องนะครับเพื่อง่ายต่อการบำรุงรักษาหรือการจะเปลี่ยนอะไรในอนาคตนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเสียยากอยู่นะครับเราประกันให้1ปีนะครับแต่ว่า เป็นระบบปลั๊กเสียบก็ทำให้ง่ายต่อการถอดนะครับหรือการจัดส่งในต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถูกออกแบบมาให้ง่ายนั่นเองนะครับในการเปลี่ยนอะไหล่หรือส่งซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับแน่นอนว่าเครื่องทุกเครื่องนะครับไม่ว่าจะผลิตจากโรงงานไหนนะครับก็มีโอกาสเสียนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นนะครับเป็นเวอร์ชัน3แล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องโรยกาวนะครับก็ถูกปรับแต่งมานะครับเนื่องจากโรงงานเนี่ยผลิตขายนะครับทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับก็หลายๆ ประเทศนะครับซื้อไปนะครับเมื่อเจอจุดด้อยนะครับโรงงานก็จะปรับแต่งนะครับเครื่องนะครับ หลังๆก็ ต้องยอมรับว่าเสียยากกว่าเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วในรุ่นที่ออกมาแรกๆนะครับมีการเปลี่ยนตัว รีเลย์เป็นแบบใหม่นั่นเองนะครับก็คือจะทนความร้อนได้ดีกว่านะครับแล้วก็เครื่องจะมีการตัดแล้วก็ต่อวงจรนะครับก็ ต้องทนต่อการตัดต่อของตัวไฟที่กระชากด้วยอะไรประมาณนี้นะครับรุ่นใหม่ๆก็เลยเสียยากกว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะครับมีปุ่มฉุกเฉินให้นะครับมีตัว เบรกเกอร์ให้นะครับเพื่อตัดวงจรนะครับทั้งหมดนะครับในความปลอดภัยนั่นเองนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับมีการปรับความเร็วนะครับตัวตีกาวแล้วก็ตัวโรยกาวนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการวัดอุณหภูมินะครับระบบ DFT เนี่ยเราต้องมีอุณหภูมิที่จะต้องไปอบกับฟิล์มนะครับถ้าเราร้อนเกินไปนะครับจะทำให้ฟิล์มกรอบนะครับงานกรอบถ้ากรอบมากถ้าร้อนเกินไปเนี่ยหลังจากกรอบแล้วก็จะไหม้ออกเหลืองๆนะครับถ้าตัวงานร้อนเกินไปเนี่ยจะทำให้ความคงทนในการใช้งานในการรีดไปกับเสื้อเนี่ยน้อยลงนะครับทำให้แตกง่ายทำให้การยืดหยุ่นของตัวงานเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น หัวใจของตัวเครื่องโรยก็คือตัววัดอุณหภูมินั่นเองนะครับซึ่งเครื่องโรยของเราก็จะมีทุกรุ่นนะครับเพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่เครื่องโรยต้องมีนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวฮีเตอร์นะครับเป็นฮีเตอร์แบบขดลวดนะครับจะเห็นว่าเครื่องอบทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นอบไก่อบ ตัวขนมปังต่างๆนะครับก็คือจะเป็น ระบบฮีเตอร์นะครับเนื่องจากระบบตัว โทษทีครับเป็นระบบขดลวดนั่นเองเนื่องจากระบบขดลวดนะครับก็คือเป็นระบบที่ กระจายความร้อนได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นตัวระบบอินฟราเรดอะไรพวกนี้นะครับก็จะเด่นในเรื่องของทำความร้อนเฉพาะจุดได้ดีกว่าระบบขดลวดนั่นเองนะครับจะเห็นว่าเครื่องโรยของตัว โรงงานที่ผลิตที่เป็นต้นแบบของ DFT นะครับทุกรุ่นนะครับทุกโรงงานส่วนมากจะใช้ เท่าที่สอบถามมาเกิน10โรงงานนะครับก็จะใช้เป็นขดลวดความร้อนทั้งหมดนั่นเองนะครับเราก็เลยเลือกใช้ตามนะครับเทคโนโลยีของผู้ผลิตนั่นเองนะครับ ด้านนี้ตัวก็เป็นตัวขดลวดความร้อนนะครับ3ขดนะครับแล้วก็ ตัว ตีกาวนะครับจะอยู่ด้านนี้ด้านล่างก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเมื่อฟิล์มตกไปถึงเนี่ยก็จะม้วนตัวโลเก็บด้านหน้าก็จะทำงานนั่นเองนะครับแล้วก็เรามีตัวกันกาวให้ด้วยนะครับกันกาว6นะครับทำให้ ประหยัดกาวนั่นเองครับก็คือนานๆจะใส่กาวทีหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นช่องใส่กาวนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับโล โทษทีครับเป็นตัวถาดนะครับรองงานนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นกองตัวใส่กาวนะครับ ก็คือนำมาใช้ใหม่นั่นเองตัวรองกาวนะครับ ระบบโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็น ตัวที่นะครับอัปเกรดมาใหม่นะครับเป็น แก้จุดบกพร่องต่างๆนะครับได้ดีนะครับตอนนี้มาดูในตัวเครื่องกันบ้างนะครับก็จะมี ตัวนะครับ ฟังก์ชันครบเลยนะครับในตัวที่ตัวหน้าปัดนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นโหมดการพิมพ์นะครับการ cleaning นะครับการ test นะครับต่างๆนะครับสามารถตั้งได้เบื้องต้นที่ตัว เครื่องนะครับแล้วก็ที่ตัวโปรแกรมนะครับทำมา2อย่างเลยนะครับแล้วก็ตัว ปรับความแรงพัดลมนะครับ นะครับก็คืออันนี้เป็นอุณหภูมินะครับภายในห้องนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับก็จะมีฮีเตอร์ด้วยนะครับ ฮีเตอร์สำหรับตัวอุ่นฟิล์มนั่นเองนะครับแต่ว่า หมึกของเราก็คือจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่าตัวเครื่องนะครับเราถูกออกแบบมาให้มีนะครับเผื่อความชื้นสูงๆก็สามารถใช้งานได้นะครับในเวอร์ชันนี้นะครับ นี่ ครับตัวแคร่นะครับออกแบบมาให้ใหญ่กว่าตัวฟิล์มนะครับก็คือออกแบบมาให้เต็มพื้นที่เลยนะครับสำหรับใส่ตัว กันฟิล์มกระดกได้นะครับจะได้ไม่หลุดออกมาข้างๆในกรณีที่ใส่ฟิล์มหน้า33อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ออกแบบมาตัวรองชิ้นงานให้กว้างขึ้นนะครับ อันนี้เป็นนะครับตัวกดฟิล์มนะครับก็จะมีด้วยกัน4ตัวนะครับ นะครับ ครับตัวสวิตช์นะครับตัวปุ่ม ฉุกเฉินนะครับด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นโลนะครับโลระบบลูกปืนนะครับ ระบบลูกปืนในการปล่อยตัวฟิล์มนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะครับถ้าปล่อยฟิล์มไม่ดีนะครับเกิดแรงต้านเนี่ยอาจจะทำให้งานพิมพ์เราเบี้ยว นะครับหรือซ้อนกันนะครับระหว่างสีขาวกับสีเนี่ย ทำให้ซ้อนกันในการปล่อยตัว ฟิล์มนะครับและเป็นหัวใจนะครับเราก็เลย ออกแบบมาเป็นตัวลูกปืนนะครับลื่นนะครับ จะเป็นโลที่แตกต่างจากตัว A3 ที่เราใช้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางโรงงานผู้ผลิตนะครับจำนวนมากนะครับพัฒนาขึ้นมานั่นเองนะครับ ด้านบนก็จะมีนะครับระบบกวนหมึกนะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว DTF นะครับระบบเวียนหมึกนั่นเองนะครับ แต่ระบบเวียนหมึกก็คือเราสามารถเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับโดยปกติแล้วจะไม่โทษทีครับโดยปกติแล้วจะเปิดหรือไม่ก็ได้นะครับ นะก็นะครับภาพโดยรวมนะครับอันนี้เราแถมนะครับขาตั้งนะครับ มีสามารถปรับระดับได้นะครับสามารถแบบพื้นไม่เรียบอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถหมุนปรับระดับตรงนี้ได้นะครับ เป็นเหล็กขนาดใหญ่เลยนะครับการเครื่องโครงนะครับเครื่องสองหัวพิมพ์เวลาพิมพ์นะครับก็จะเกิดแรงเหวี่ยงในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ฐานเครื่องก็ถือว่าสำคัญนะครับสำหรับเครื่องรุ่น DTF 2หัวพิมพ์นะครับ นี่นะครับชุดหัวพิมพ์ นะครับมาแนะนำนะครับเครื่องตัว DTF นะครับ ตัวนี้เลยนะครับเราจัดส่งโทษทีครับเราจะส่งพร้อมสอนะครับ เรามีตัวท่อฟอยล์ให้นะครับแล้วก็มีตัว พัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ก็ออปชั่นครบนะครับแล้วหมึกก็ไม่แพงนะครับโดยที่สีนะครับราคาพันต้นๆนะครับสีขาวก็ราคา พันกลางๆนะครับตัวฟิล์มตัวกาวก็ถูกนะครับ พร้อมนะครับรับประกันนะครับ วิ่งซ่อมให้ฟรีนะครับ ถ้าวงเล็บนิดนึงนะครับถ้าไม่ไกลมากนะครับ นะครับก็คือเป็นนะครับดู เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับโดยรวมนะครับ สำหรับงานปริมาณมากนะครับก็ความจุกจิกในการซ่อมนะครับก็จะน้อยกว่าตัวเล็กนะครับ แต่ว่าตัวเล็กก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับมีลูกค้าที่ประสบความสำเร็จจากตัวเล็กนะครับ เยอะนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็ในทุกๆธุรกิจนะครับแน่นอนว่าอาจจะมีแบบปัญหาบ้างอะไรบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับของเครื่องพิมพ์หรือของการทำธุรกิจนะครับแต่เราก็ดูแลให้หลังการขายให้นะครับปรึกษาสอบถามนะครับแก้ปัญหาต่างๆให้นะครับ ก็นะครับสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับ inbox หรือ โทรมาสอบถามได้นะครับถ้าเราไม่นอนเหมือนเดิมครับตอบแน่นอนครับสวัสดีครับ